โอเคครับผมขยักกลับสวัสดีค่ะซิกทุกท่านอยู่กับช่องเอ็นอาร์วายกา Need for Speed Unbound นะ วันนี้เรามาแต่งรถคันใหม่ ไม่ใช่คันใหม่ดิมามาแต่งรถคันต่อ ก็คือ เราจากบ้านที่แล้วที่เราแต่งไอ้ปอร์เช่ไปเนาะ รอบนี้เราจะมาแต่งเจ้านี่กัน Dodge Charger เอส อาร์ ที Hellcat ไปเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมมีปะวะ เหมือนผมจะมีเลย ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เหมือนจะมีนะอันเนี้ย เราเราลืมๆเหมือนกันว่า เอ้ยกูมีรถอะไรบ้างวะที่แบบไอเนี้ย เหมือนจะ ไม่วะแสดงแสดงว่าขายไปแล้วมั้งไม่รู้ดิ หรือหรือมันอยู่ออนไลน์วะ มันอยู่ออนไลน์นี่ ผมไม่แน่ใจว่าซื้อซื้อมาซื้อมาเหลือได้มานะลืม มาอัปเกรดเลยก็ได้ หรือขายไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน คันนี้ คันนี้น่าจะได้วิ่งรอบเดียวอีกแล้วมั้งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้อยู่คลาสอะไรดี งั้นขออนุญาตเลยละกัน ว่าเราก็ไม่รู้ว่า อืมมันมี drop อันนี้ด้วยหรอวะ อืม อันนี้ละกัน ไป นอส จะไปเต็มกราฟ ช่วงล่างก็ ดีๆหน่อย รถ แต่มันออกออกไปทาง drift พอสมควร คือ รถมันไปทาง drift นะใช่แต่ drift ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ ถ้าจะไป drift จ๋าๆคันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่แฮะ ผมลองใช้ในออนไลน์แล้ว แม่งกำบัดใช้ได้เลย สู้พวกคันอื่นๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ยังว่ามันเป็นรถ muscle ไง ก็เลยแบบ มีอาการท้ายปัดบ้าง อะไรอย่างนี้ ไหนดูสิจ้าบจับไป มา handling สี่ร้อย ได้แค่สี่ร้อยว่ะ ปรับไปอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวดู body body คันนี้ค่อนข้างจะพูดยากนิดหนึ่งเพราะว่า นั่นแหละฮะ โคตรโหด โอ้โหโคตรเวอร์โคตรบ้า มา เราจะเริ่มต้นจากกันชนก่อน ประเดิมมาแม่งถอดได้เลย อันนี้กัน มาดูจุ่มลิ้นหน่อยๆลิ้นก็ ไปเลย ต่อไปก็ไฟอ้อไอ้นี่ก่อน อันนี้เลย เข้ากับไอตัว อันนี้ดี ดินหน้า ไฟ แม่งเลือกได้แต่อยากคือแบบ วะ อันเดิมพอ โหดไป อันนี้ก็ อันนี้มีปีกเคปมาด้วย จัดเด เราเราแต่งรถคันนี้ให้กลายเป็นอ่าอุลตร้าแมนถุย โครงหลังก็อันนี้ไปเลย ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วกูจัดให้ แม่ง part โคตรเวอร์เลย เวอร์ชิบหาย โป่งก็ อันนี้ไป เสริมความแข็งแกร่งเดชา อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีบางอันที่มันจมอันเนี้ย แต่ถ้าอันนี้ก็ไม่จม ไฟอ่ะ แต่อันนี้มันเหมือนโดนตัดเลย เอออารมณ์มันเหมือนโดนตัดไปหน่อยๆแฮะ สเกิร์ตก็อันนี้เลย ให้ตายนี่น่าจะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าจะวิ่งรอบเดียวฮะ โอ้ Jesus อันนี้เลย อ้าวเดี๋ยวขอกอเปลี่ยนกันชนหลังก่อน ถอดเลยไหม แต่ตอนแต่ตอนในออนไลน์ผมถอดนะ เออผมขออย่างนี้แล้วกันทั้งนั้นอะ เออ สปอยเลอร์นี่ แอบคิดหนักอยู่เพราะว่ารถมาอย่างเงี้ยกูจะแต่งไงอะสปอยเลอร์แจ็คไปเลยก็ได้ปะ ไหนๆก็มาเวนี้ละกูแจ็คก็ได้อะ ไฟก็ปรับดำไปเลย กลับมาที่ diffuser อันนี้แล้วกัน มันไม่ได้แบบทับอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเปลี่ยนใหม่ซึ่งโหด ผมชอบที่แบบว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าดีกว่า ดีกว่าเสริมอ่ะเออผมไม่ค่อยชอบเสริมอะไร มาที่ล้อแม็กล้อไปเป็น อะไรดีวะเนี่ย มันการเลสซิ่งเหรอ อะไรดีวะเนี่ย แต่งยากอะเนี่ยงาน งานในนี้เลย อันนี้เลย <laughs> Western Racing อันนี้เลย สไตล์รถมัสเซิล คือมันหาแต่งยากนิดนึงเออถ้ารถมามาอย่างนี้ละ โอ้ หาวด้วยเฮียเก๋ปะล่ะ ลายเหรอ ลายผมได้ลบไปไปบ้างหรือยังวะ ตอนนี้มานี่เลยไหนดูอันนี้ดิ ดิโด ได้อยู่นะ ใช่ลายเต็มไอ้หาเอ้ย แม่ง โอ้ ลายนี้เคยโหลดไปหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย น่าจะออนไลน์มั้งไม่รู้ดิ ถ้ามันในออนไลน์มันเต็มด้วยก็งามไส้อยู่นะเพราะออนไลน์นี่ก็ เห็นไหมในออนไลน์นี่โอ้โห มีซ้ำด้วย ไม่หรอกไอตอนนั้นมาบั๊ก ไลน์ไม่ยอมขึ้นเออ จบในการที่ต้อง ทำสีเอง ไหนดูนี้ดิ เขียวเยี่ยวเหรอ เฮ้ยแต่ลายนี้น่าจะเข้าอยู่นะ เออมันเหมือนไอ้นี่ดีอ่ะ นี่ละกัน อารมณ์แบบขอบวกมากกว่าอันเนี้ย ล้อไม่ต้องเปลี่ยนสีเดิมหมดสุดละ อันนี้งี้แล้วกัน พิซซ่า ต่อไปก็มาที่เอฟเฟกต์เสียง ประมาณนี้แล้วกัน มาเลยเลย วันนี้เหมือนเดิมฮะพาเดียวจบ <laughs> เพราะว่า มันมันอยู่เอสแล้วอะ แล้วบวกกับว่าผมก็ มีธุระนิดหน่อย นะ เลยทำให้การอ่านของ Unbound ค่อนข้างจะสั้นนิดนึง ปกติจะยี่สิบนาทีอันนี้มันสิบกว่านาทีนิดๆแต่ตอนนี้มาแปดนะแปดเก้านาที ไม่เป็นไรได้อยู่ แต่อย่างที่บอกไงส่วนใหญ่เน้นแต่ง เน้นแต่งมากกว่าแข่งอ่ะอ่ะ โอ้ย แล้วคันนี้ค่อนข้างจะแบบ ไม่รู้ดิมันอยู่ค้านี่มาแล้วอ่ะ โอ้โห ไปลงพื้นเออ นั่นแหละฮะ ปะ สี่มันขั้นสี่ร้อยนะแต่ไม่สี่ร้อยบวก เออก็แปลกคันเหมือนกัน ไม่ได้แปลกคนนะแปลกคันอันเนี้ย ออกตัว นี่
Flaco about that chicken. Where the cash at?
สู้ไม่ได้เท่าไหร่ แต่อย่าให้มัน speed ปลายมาแล้วกัน slipstream เอา โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่งโดนสกัดดาวรุ่ง พังแล้วบัง พังแล้วมาบังไง จุดตุลัมโบ slipstream ไปแล้วจ้า ขณะนี้ยังไง ตำรวจข้างหน้าแซงหมดไม่สนรถใคร ไม่ชนหรอกนะ ชนแล้วจากการนี้เนี่ยกลายเป็นการไล่ล่า
All right, you got some skills.
โอ้ยกูว่าแล้ว โอ้ยกูว่า แล้ว
Dispatch, we're in pursuit of suspects.
โอ้ย
A W D can't do shit anymore.
มันต้อง บังคันไหนคันหนึ่งโว้ย
We're out.
Admit it, that was stylish. I'm taking this whole thing.
เชี่ยมันฉีกระยะแล้วว่ะ โดนหนักจริงรอบนี้
Try avoiding me in the future.
เนี่ยเหยียบได้แค่นี้ว่ะสามร้อยห้าเก้า สามร้อยหกสิบ speed อาจจะ ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ แต่ถือว่าโอเคอะ ระดับหนึ่ง ตัว speed คันนี้ เออ ก็โอเค โอเค โอเค <laughs> แต่ประเด็นคือมันด้วยความที่มันออกตัวช้าไป คือรถมันออกอัตราเร่งช้า เออ เจออย่างนี้เข้าไปก็ ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
Okay, it's on.
<laughs> These perps suck at driving. Big time.
ไป
I'm gonna take that title and your money.
Dispatch, A W D has arrived on the scene.
ไปเว้ย
I want this perp put down now!
ไปตามล็อกกี้ บอกอยู่ว่าปลายมันมา
Paint job, man. Oh, hell no, you ain't taking my money.
เรียบร้อย หมุนไปเลยทีเดียว อ้ายเหี้ย โอ้โห control ไม่อยู่ โอ้โห control ไม่อยู่เมื่อกี้นี่เล่นรถเป๋เลย ไป เว้ยรถตู้
These racers don't give a damn about people out here, dispatch.
เชี่ยไม่ ชนรถตู้ทีเดียวพังเลยวะ เออกูซ่อมแม่งเลย เส้นทางยังอีกหน่อยกว่าจะถึงจุดหมายไม่ต้องมา
Crap! We just got knocked out of the chase. A W D, let's work as a team to take this punk down.
อ้าวพัง โอ้ย เอาไปดีที่หนึ่งกลายเป็นแมคคาเรนได้ไงวะเนี่ย น่าจะชนกันตุ้มตั้งกันอยู่มั้งคิดว่า
Patrol here and ready to assist.
ไอ้โว้ย
All right, you got some skills.
finish เออ ไม่เท่าไหร่เนี่ยวะ แต่โดยรวมมันก็ไอ้นี่อยู่รถน่ะ เออ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ เออ แต่มันเป็นรถเริ่มต้นคลาส S เลยอะคันนี้ เออเออ เออเออ
Absolutely crazy!
เงา โจกะดี
Not much gas left in the tank here.
อ่าฮะหนีพอแล้วโว้ย
We just lost that perp.
โหแค่นี้เลย
He was our
หากเสร็จไอ้นี่เสร็จเรียบร้อยชิ่งเลย
I want to find this asshole.
ใกล้สุดแล้วเหรอวะนั่นอ่ะ
Terminating pursuit. They're too fast.
เย้ โอ้ย โอ้ย อ้าว ความ โอเคครับผมนั่นคลิปนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้อยู่นี่ โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เจอกัน part หน้าจ้า ส่วน part นี้ก็ ไปไว้หน่อยไว้เจอกันจ้า